พระพุทธมหามุนีศรีพนมนาถ พระพุทธรูปปางนาคปรก แกะสลักจากหินหยกเขียวแม่น้ำโขง พระพุทธมหามุนีศรีพนมนาถ ได้รับการถวายนามจาก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ อัมพร อัมพโร สมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ ยี่สิบ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความหมายว่า พระพุทธเจ้าผู้ทรงสิริเป็นที่พึ่งใหญ่อันยิ่งใหญ่ของชาวนครพนม พระพุทธรูปแกะสลักหินหยกเขียวแม่น้ำโขง หรือหินเขียวโขง หินหยกเขียวเป็นหินที่ค้นพบในแม่น้ำโขงตอนบนของประเทศไทย ตั้งแต่จังหวัดเชียงรายขึ้นไป ปัจจุบันเป็นหินที่พบได้ยาก มีสมญานามว่า อัญมณีแห่งลุ่มแม่น้ำโขง
พระครูสันติวีรญาณ ฟัก สุติธัมโม หรือหลวงปู่ฟัก อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชัยพัฒนาราม อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ได้ปรารภไว้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ว่ามีเหล่าพญานาคสามสิบหกตนที่คอยปกปักรักษา ท่านจึงได้นำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆ ตลอดจนบูชาบูรพาจารย์หลวงปู่เสาร์ กันตสีโล หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เป็นต้น
เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของศาสนิกชนทั้งหลาย ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดอกเตอร์พนม และคุณสุขสิรี สีหาบุตร และครอบครัวญาติมิตร รวมถึงศาสนิกชนจังหวัดนครปฐม ได้ทราบที่มาของหินหยกเขียวแม่น้ำโขง จากพระอธิการเตชิน เตชินโท จึงเกิดศรัทธาเลื่อมใสต้องการสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรก แกะจากหินหยกเขียวแม่น้ำโขง ประดิษฐาน ณ ริมแม่น้ำโขง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เพื่อให้ศาสนิกชนได้ไว้สักการะบูชา ได้ดำเนินการจัดสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรก ขนาดหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร แกะสลักจากหินหยกเขียวแม่น้ำโขง ได้สำเร็จลุล่วงเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมระยะเวลาการแกะสลัก หนึ่งปีสามเดือน
ในวันเสาร์ที่ สอง มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านนายกวิวัฒน์ เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนม ทราบถึงกุศลเจตนาคณะผู้จัดสร้าง จึงได้ปรึกษาหารือกับหน่วยงานราชการ พุทธศาสนิกชนชาวนครพนม มีมติให้ประดิษฐ์พระพุทธมหามุนีศรีพนมนาถ ริมแม่น้ำโขงหน้าวัดพระอินทร์แปลง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ในวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระพุทธมหามุนีศรีพนมนาถ ถวายเป็นพุทธบูชาและสมบัติของพุทธศาสนิกชนชาวนครพนม และพุทธศาสนิกชนทั้งปวง เพื่อเป็นเครื่องสักการะที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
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 สาธ
สาธุุ
ขึ้นไปองค์พระธาตุได้ไปกราบ เป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันที่สุดในชีวิต <laughs> ที่ได้มาแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งพระอาจารย์ด้วย ก็คิดไว้ว่า เอ๊ะ จะมีโอกาสขึ้นไปกราบไหม สุดท้ายก็ ก็ต้องได้ขึ้นไปครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ดอกเตอร์สุริยะด้วย ก็เป็นบุญที่ ที่ประทับใจ แล้วก็หวังว่าคุณโยมก็จะได้บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นี้ให้ส่งผลกับชีวิต
เต
ภวัตวันตรายโย
ต รายโย สุขี
สุขีทีโนสุขัง
โน สุขัง
พ
พะลัง
ลัง